สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการกันวงเงินนะครับ ซึ่งเราสำรวจในกลุ่มมาแล้วนะครับ หลายท่านนะครับยังทำไม่เป็นนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้มาแก้เกณฑ์การชำระเงินตรงนี้นะครับ จากนั้น ให้เราเปลี่ยนให้มันเป็นการ เกณฑ์ชำระเงินที่ต่ำที่สุดนะครับ ในนี้ผมใส่เป็นประมาณ 69 ก็ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราตัดบัตรเดี๋ยวมันจะตัดยอดนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นหลักพันก็ตัดหลักพันนะครับ ต่อมานะครับให้เราลบบัตรทุกใบออกนะครับ ซึ่งส่วนมากนะครับจะลบออกไม่หมดนะครับ มันจะให้ค้าง1ช่องทางการชำระเงินไว้เสมอนะครับ โอเค แต่มันก็จะมีบางเฟสนะครับ บางกรณีที่สามารถลบออกได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบบัตรตัวสุดท้ายออกก่อน ถ้ากรณีแบบนี้ลบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ให้เราลบแคมเปญทิ้งด้วยนะครับ แคมเปญที่เรายิงไว้ทุกแคมเปญนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวการตัดเนี่ยบางทีมันจะอ้างอิงจากยอดแคมเปญต่างๆที่เราตั้งไว้ด้วยครับ มีผลนะครับ ขอย้ำครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเพิ่มบัตรเลยครับ เป็นบัตรที่ชำระเงินได้ ตัดเงินได้ปกตินะครับ หลังจากที่เชื่อมบัตรเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาสร้างเพจนะครับ กดสร้างเพจแล้วก็พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้เลยครับ เพจตัวนี้เราจะเอาไว้บูตเฉยๆนะครับ พอเรากดสร้างเสร็จนะครับ มันจะให้ใส่เบอร์แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ กาออกได้เลยครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลเพจเฉยๆครับ เพจได้สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของเพจที่เราสร้างมาจากนั้นนะครับ ให้เราสร้างโพสต์ขึ้นมา1โพสต์นะครับ โพสต์อะไรก็ได้นะครับ แนะนำว่าต้องเป็นแบบที่ไม่ผิดนโยบายครับ จากนั้นก็กดโพสต์ได้เลยครับ พอโพสต์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูตรงโพสต์นะครับ มันจะเขียนว่าโปรโมทนะครับ ให้เรากดไปที่โปรโมทหน้าเพจเลยครับ จากนั้นให้เรามาเลือก ID นะครับ ตรงนี้เลือก ID ให้ถูกนะครับ เป็น ID ที่ติดกันวงเงินอยู่ หรือ ID ที่เราจะแก้ปัญหาครับ จากนั้นก็เลื่อนมาข้างล่างแล้วก็กดโปรโมทได้เลยครับ ให้เรากลับไปดูที่หน้าตัวจัดการนะครับ ว่าแคมเปญได้ถูกสร้างขึ้นแล้วก็โปรโมทหรือยังนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นให้เราไป refresh หน้าตัวการชำระเงินนะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ รอให้ ad เนี่ยขึ้น คำว่าอยู่ในการตรวจสอบนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ นี่ครับ พอขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วให้เราลองมา รีหน้าตัวจัดการ อีกครั้งหนึ่งนะครับ รีหน้าการชำระเงินนะครับ นี่ฮะ ก็สามารถแก้ได้แล้วนะครับ โดยวิธีนี้นะครับจะเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ได้ไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็ ปัจจัยอีกหลายๆปัจจัยนะครับ หรือว่าถ้าใครแก้ไม่ได้นะครับ อยากให้ทางเราลองแก้ให้ก็สามารถส่งบัญชีมาให้เราแก้ทดลองได้นะครับ ฟรีนะครับ ย้ำนะครับว่าฟรี ส่งมาให้เราแก้ได้เลยนะครับ